เป็นอีกหนึ่งซีรีส์ที่น่าสนใจของ Netflix เลยครับ กับเรื่อง Parasyte The Grey ที่ต้องบอกว่าต้นฉบับนั้นเป็นรูปแบบมังงะของญี่ปุ่นมาก่อน และก็เคยทำออกมาในรูปแบบคนแสดง live action ในปี 2004 กับ 2005 ที่ตอนนั้นหนังนั้นจะถูกเล่าแบ่งเป็น 2 part ครับ และเนื้อเรื่องเองก็จะเดินตามรอยของมังงะมาแบบเป๊ะๆด้วย แต่ตัวซีรีส์ Parasyte The Grey เรื่องนี้จะใช้คำว่าเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวใหม่ของจักรวาล Parasyte ก็ว่าได้ครับ เพราะตัวซีรีส์จะเล่าเกี่ยวกับการกลายพันธุ์ที่เกิดขึ้นในประเทศเกาหลี และเส้นเรื่องกับนักแสดงตัวหลักนั้นก็จะถูกเปลี่ยนไปไม่ให้มันตรงกับต้นฉบับอีกด้วย ซึ่งเวอร์ชันดั้งเดิมนั้นถ้าใครจำกันได้ ตัวหลักก็จะเป็นเด็กหนุ่มที่ชื่อว่าชินอิจิครับ และมีปรสิตที่ชื่อว่ามิกกี้รวมร่างเข้ากับมือข้างขวาของพระเอก แต่พอมาเป็นของเกาหลีเรื่องราวก็จะถูกเล่าผ่านตัวละครหลักที่เป็นผู้หญิงชื่อว่าจองซูอินครับ แถมปรสิตเองก็ถูกเปลี่ยนรูปแบบมารวมร่างกับใบหน้าข้างขวาของนางเอกแทน อีกทั้งตอนจบของซีรีส์เองตัวผู้กำกับก็ได้มีการเซอร์ไพรส์คนดูเกี่ยวกับการเชื่อมจักรวาลของทั้งสองเรื่องเข้าด้วยกันอีกด้วยครับ เนื้อหาคร่าวๆนั้นจะเล่าเกี่ยวกับตัวละครจองซูอิน ซึ่งเธอก็เป็นคนธรรมดาทั่วๆไปนี่แหละครับ แต่ดันถึงคราวซวยโดนคนร้ายไล่ฆ่า แต่ทว่าการเข้ามารวมร่างของไฮดี้นั้นทำให้เจ้าตัวนั้นมีชีวิตรอดกลับมาได้อีกครั้ง มันก็เลยทำให้ทั้งคู่นั้นจำใจต้องร่วมมือกันเลยครับ ต่อต้านปรสิตตัวอื่นที่หวังจะยึดครององค์กรเพื่อทำลายล้างเผ่าพันธุ์ของมนุษย์ ต้องบอกว่าผมเองก็ไม่ได้เป็นแฟนมังงะเรื่องนี้มาก่อนครับ มีโอกาสแค่ได้ดูเวอร์ชั่นคนแสดงของญี่ปุ่นก่อนหน้านี้เท่านั้นเอง มันก็เลยทำให้การดูซีรีส์ในเวอร์ชันเกาหลีเรื่องนี้ค่อนข้างเป็นอะไรที่มันสดใหม่เลยครับ และก็สามารถสนุก enjoy ไปกับ 6 ตอนที่เล่ามาได้แบบยาวๆ ไม่ค่อยมีอะไรที่มันติดขัดใจมากนัก ความน่าสนใจอย่างแรกของซีรีส์ที่ตัวผมค่อนข้างชอบเลยนั่นก็คือคาแรคเตอร์ของนางเอกในเรื่องนี้แหละครับ ที่มีการรวมร่างกับปรสิตแบบครึ่งหน้า คือมันดูแปลกใหม่และก็ดูไม่ได้ก๊อปของเวอร์ชันดั้งเดิมมาทั้งหมด เพียงแค่นำ setting โลกของปรสิตในมังงะนั้นมาเล่าให้มันดูแตกต่างขึ้น และก็ดูทันสมัยมากขึ้น แต่ก็ยังมีความเคารพต้นฉบับอยู่บ้างเลยครับ เช่นการรวมร่างไม่สำเร็จของไฮดี้ที่ยึดได้แค่สมองบางส่วนของนางเอกเท่านั้น ที่ส่วนตรงนี้มันก็ดูคล้ายกับกรณีของมังงะเลยครับ ที่มิกกี้เองก็ไม่สามารถยึดสมองของพระเอกชินิจิได้เหมือนกัน ความน่าสนใจอีกอย่างคือแอคชั่นนี่แหละครับ ผมว่ามันดูเป็นแอคชั่นแบบเกาหลีสไตล์ครับ ที่พอนำมาใช้กับเรื่องนี้มันก็ค่อนข้างตอบโจทย์เลย มันเป็นคิวบู๊ที่ต่างจากเวอร์ชัน 2014-2015 อยู่เยอะพอสมควร ที่ในอันนั้นมันจะแอบมีความเป็นหนัง horror หน่อยๆ แต่ตัวซีรีส์อันนี้มันจะมาในทางที่บู๊แหลกและก็มีความกระโดดโลดโผนอยู่เลยครับ ที่นอกจากปรสิตจะสู้กันเองแล้ว มันก็ยังมีคิวบู๊ไล่ล่าของหน่วยจู่โจมที่ชื่อว่าหน่วยเกร ที่ผมว่าตรงนี้มันเป็นการช่วยเพิ่มความเท่ให้ซีรีส์ได้หลายเท่าตัวเลย และอีกหนึ่งความเก่งของผู้กำกับก็คือการพยายามรวบรวมทุกอย่างให้มันกระชับที่สุดภายใน 6 ตอนนี้แหละครับ คือพอเรามามองต้นฉบับเองที่มังงะนั้นตอนมันค่อนข้างเยอะ คือมันอาจจะต้องใช้เวลาเล่าที่เยอะพอสมควรเลยครับ กว่าที่จะให้คนดูนั้นเข้าใจครบจบทุกประเด็นแบบมังงะ ซึ่งผมว่าตรงนี้เป็นจุดที่ผู้กำกับพยายามสลัดทิ้งประเด็นยิบย่อยที่มันเข้าใจยากออกไปให้หมด แล้วก็เน้นเสพแอคชั่นกับเนื้อเรื่องที่ย่อยง่ายก็เพียงพอแล้ว แต่ทว่าพอเวอร์ชันเกาหลีนี้ตัดรายละเอียดยิบย่อยที่มันจำเป็นต้องเล่าออกไป มันก็อาจจะทำให้แฟนๆมังงะบางคนก็ไม่ชอบการเล่าของเกาหลีสักเท่าไหร่เลยครับ เพราะถ้าเรามองภาพรวมของซีรีส์ทั้งหมด คนดูก็แทบจะไม่เห็นแก่นแท้ความเป็น Parasyte ที่มังงะทำเอาไว้เลยครับ หรือจะเรียกได้ว่าความซับซ้อนของเนื้อหา ทั้งเรื่องจิตใจของมนุษย์ เรื่องความสัมพันธ์ระหว่างมนุษย์และก็ปรสิต หรือเรื่องสังคมการเมืองต่างๆ มันถูกเล่าออกมาเบาบางพอสมควรเลยครับในเวอร์ชันนี้ ซึ่งตรงนี้ผมเองก็ไม่รู้นะครับว่ามันเป็นเพราะโจทย์ของมังงะเองที่มันยากเกินไปหรือเปล่า เพราะต้นฉบับมันต้องค่อยๆเล่าแบบค่อยเป็นค่อยไปครับ ตัวเอกอย่างชินิจิเองก็ค่อยๆเติบโตไปกับปรสิตที่ชื่อว่ามิกกี้ แต่ของเกาหลีอันนี้คือมันดูรีบครับ ดูเร่ง speed ทุกช่วงในการเล่าเรื่อง คือส่วนตัวถ้าผมจะหาข้ออ้างมาช่วยแก้ต่างให้กับซีรีส์เรื่องนี้ ผมว่ามันคงเป็นเรื่องของตอนที่มันมีจำกัดแค่ 6 ตอนเท่านั้นครับ คือถ้าซีรีส์เองเล่นเล่าเรื่องตามมังงะในเวอร์ชันญี่ปุ่น มันก็อาจจะดูจำเจเกินไปหรือเปล่า อีกทั้งซีรีส์อาจจะไม่เหลือพื้นที่มากพอให้ใส่ฉากแอคชั่นมันๆเลยก็ได้ครับ คือผมว่าผู้กำกับคงคิดไว้แล้วแหละครับว่าถ้าเกิดเนื้อเรื่องมันสู้ต้นฉบับไม่ได้จริงๆ งั้นเราก็ไป way แอคชั่นให้มันสุดมันน่าจะเป็นทางเลือกที่ดีกว่าเลยครับ ในส่วนของนักแสดงนั้นผมว่าหลายคนค่อนข้างมีคาแรคเตอร์ที่น่าสนใจเลยครับ คือทุกตัวละครมีเส้นเรื่องมีปมในอดีตกันหมด ทั้งตัวของชเวจุนกยอง หัวหน้าจู่โจมทีมเกลที่เกลียดปรสิตเข้าไส้ เพราะเกิดเหตุการณ์เสียสามีไปจากปรสิตครับ หรือตัวละครซอคังอู ที่เสียคนในครอบครัวไปจากปรสิตเหมือนกัน และเขาก็กลายมาเป็นคนหนึ่งที่คอย support นางเอกตลอดทั้งเรื่องครับ หรือว่าจะเป็นตัวละครตำรวจที่ชื่อว่าวอนซอกที่เขานั้นยอมหักหลังเผ่าพันธุ์ตัวเอง เพื่อหวังเงินและก็อำนาจที่เขาเองไม่สามารถหาได้จากการเป็นตำรวจ อีกทั้งยังมีนักแสดงคนอื่นที่น่าสนใจอีกมากมายครับ คือเรียกได้ว่านักแสดงแต่ละคนนั้นมี airtime ที่มันเหมาะสม มีมิติของคาแรคเตอร์ที่มันดูน่าสนใจ ไม่มีใครคนใดคนหนึ่งที่จมหายไปจากเฟรมจอเลย แต่มันก็ยังมีอีกหนึ่งตัวละครที่ผมเองก็แอบขัดใจอยู่ นั่นก็คือตัวละครนางเอกของเรื่องครับ คือไม่ได้จะบอกว่าเจ้าตัวนั้นเล่นไม่ดีอะไรแบบนั้นนะครับ แต่เป็นเพราะการสื่อสารหรือความสัมพันธ์ระหว่างเจ้าตัวกับปรสิตไฮดี้นั้นมันมีน้อยไปหน่อย ถึงแม้จะมีเรื่องความไม่สะดวกในบริบทที่มันเข้าใจได้ว่าทั้งคู่นั้นไม่สามารถโต้ตอบกันได้ตามปกติแบบในมังงะ แต่ทว่าพอเรามองภาพรวมทั้งหมด ส่วนตัวผมว่าความสัมพันธ์ของทั้งคู่มันยังลึกซึ้งไม่พอเลยครับ ที่จะทำให้คนดูอย่างเรานั้นอินไปกับทั้งคู่ได้ สรุปส่วนตัวผมว่า Parasyte The Grey เรื่องนี้มันเหมาะกับคนดูหน้าใหม่ครับ ที่ไม่เคยติดตามเรื่องราวในมังงะมาก่อน หรืออาจจะเหมาะกับคนดูประเภทที่เข้ามาเสพแอคชั่นเป็นหลัก ที่ซีรีส์เองผมว่าค่อนข้างตอบโจทย์ในส่วนตรงนี้พอสมควรเลย ส่วนใครที่หวังให้มันมีกลิ่นอายความดั้งเดิม หรือต้องการเนื้อหาที่มันสลับซับซ้อนแบบต้นฉบับในมังงะ ผมว่าตัวซีรีส์เรื่องนี้ไม่สามารถตอบโจทย์ตรงนี้ให้คุณได้จริงๆครับ ถึงแม้ซีรีส์มันจะมีครบทุกรสชาติที่มันมีทั้งตลกร้าย มีทั้งดราม่า หรือปรัชญาเล็กๆของปรสิตที่ตั้งคำถามต่อตัวมนุษย์ในช่วงท้ายเรื่อง แต่ทว่ามันก็ไม่มีน้ำหนักมากพอเลยครับ ที่จะเรียกได้ว่านี่คือแก่นแท้ของเรื่อง Parasyte ที่มังงะเคยสร้างเอาไว้ ส่วนตอนจบนั้นที่มีการเชื่อมจักรวาลโดยการนำตัวละครในเวอร์ชัน 2014 เข้ามาในเรื่อง ผมว่าตรงนี้คนดูอย่างเราคงต้องมาลุ้นแหละครับ ว่าทิศทางกระแสของซีรีส์มันจะดีสมความคาดหวังไว้หรือเปล่า เพราะถ้ากระแสมันตีกลับมาในทิศทางลบ ผมว่าอนาคตของซีรีส์ภาคต่อไปอาจจะถูกดองยาวเหมือนกับเรื่องอื่นๆ ที่ Netflix ไม่ให้ไฟเขียวได้ไปต่อเลยครับ สุดท้ายนะครับ ถ้าชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์ กด Subscribe และก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้ เพื่อที่จะไม่พลาดคลิปต่อไป และก็เป็นกำลังใจให้ช่องพูดถึงหนังของพวกเราด้วยนะครับ